คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง วันที่ดร.โกร่งเตือนยิ่งลักษณ์ เงียบกริบ ยังไม่มีเสียงตอบโต้แบงก์ชาติออกมาจากพรรคเพื่อไทย อาจตั้งหลักอยู่ หรือไม่ก็ใบ้กิน แต่ในภาพรวมการปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ชี้แจงใดๆในทันที ถือเป็นการหลบเลี่ยง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องใช้เงินแผ่นดินมากถึง ห้าจุดห้า แสนล้านบาท อีกแค่สองสัปดาห์กว่าๆ ประชาชนก็ต้องเข้าคูหาเลือกตั้งกันแล้ว ดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยต้องการให้เรื่องนี้คลุมเครือต่อไป เพราะนโยบายแจกหัวละหมื่นยังเป็นเหยื่อล่อชั้นดี ให้ประชาชนตกหลุมพราง เพื่อเป้าหมายชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ แต่หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนไปตายเอาดาบหน้า ทั้งพรรคเพื่อไทยและประชาชน จะปล่อยให้นโยบายพรรคการเมืองที่เห็นกันอยู่แล้วว่าจะสร้างปัญหาให้แก่ระบบเศรษฐกิจของประเทศในวันข้างหน้า ดำเนินต่อไปอย่างนี้หรือ เห็นเศรษฐาทวีสินหอบหิ้วครอบครัวเพื่อไทยไปช่วยปราศัยที่ภูเก็ต ก็สบายตาดีครับ ที่ภูเก็ตวันนี้เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง เศรษฐาแวะชิมโอเอ๋ว บอกว่าเป็นของโปรดมาทานเป็นประจำ นึกถึงภูเก็ตเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วครับ แทบจะล้มหายตายจาก โควิดมา นักท่องเที่ยวหายชาวบ้านเดือดร้อนหนัก มาถึงวันที่รัฐบาลลุงตู่ประกาศนโยบายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ วันนั้นคือวันเริ่มต้นแห่งความหวังครั้งใหม่ ภูเก็ตจะกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิม นึกย้อนไปมันก็ไม่ง่าย ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นนโยบายเปิดประเทศช่วงแรกๆที่โลกจับตามอง วันนั้นนักการเมืองไทยด่ายับครับ โดยเฉพาะฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยกับก้าวไกล เหน็บแนมว่าเป็นเรื่องขายฝันบ้างละปราสาททรายบ้างละ แต่ต่างชาติจ้องตาไม่กระพริบ คล้อยหลังไปไม่เท่าไหร่ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถูกก๊อปปี้ไปทั่วโลก ภูเก็ตวันนี้คือความสำเร็จของชาวภูเก็ต แม้จะยังไม่กลับมาเต็มร้อย แต่ถือว่าดีขึ้นมาก ถ้าถอยเพราะพรรคเพื่อไทย ก้าวไกล เอาแต่ด่าเมื่อวันนั้น การกระเตื้องอาจไม่เท่าวันนี้ ครับ นี่คือตัวอย่างของการคิดนโยบายว่าใครทำเพื่อใครย้อนไปดูโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพื่อไทย ก็อย่างที่รู้ๆกันดีอยู่แล้วครับว่าผลเสียจะตามมามากมาย รัฐบาลเพื่อไทยได้คะแนน แต่ประเทศได้รับความเสียหาย ผู้รู้ออกมาเตือนมากมาย รัฐบาลก็ไม่ฟัง ก็คงจะถึงบางอ้อกันทีหลังว่าไม่ฟังเพราะอะไร การติดคุกของบุญทรงเตริยาภิรมย์สามารถนำมาอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างหมดจด เพราะมีขบวนการโกงเป็นเครือข่ายอยู่ในรัฐบาล ดร.โกร่งวีรพงษ์รามางกูล ในวันที่เป็นถึงประธานที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ออกมาเตือนว่ารัฐบาลจะพังเพราะโครงการรับจำนำข้าว วันนั้นยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่โกรธ เพราะรัฐบาลมีระบบตรวจสอบที่เข้มแข็ง หากย้อนเวลากลับไปได้ ยิ่งลักษณ์ไม่น่าจะพูดแบบเดิม แต่ทุกอย่างไม่หวนกลับ โครงการรับจำนำข้าวมีความผิดพลาด เพราะมีการทุจริตอย่างกว้างขวาง ทั้งพ่อค้า นักการเมือง ข้าราชการ โรงสี ความเสียหายจริงๆ ตัวเลขอยู่ที่กว่า ห้าแสนล้านบาท กลับไปที่เสียงเตือนจากดร.โกร่งกันอีกสักครั้งครับ นโยบายและมาตรการอันหนึ่งที่น่าห่วงเพราะใช้เงินเป็นจำนวนมาก มีปัญหาทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติ โครงการที่ว่านี้คือโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร เช่นข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ข้าวโพด กุ้ง ฟังดูว่าจะใช้เงิน สี่แสนล้านบาท มาหมุนเวียนซื้อสินค้าเกษตรเหล่านี้ นโยบายรับจำนำสินค้าเกษตรนี้เป็นนโยบายที่ล้มเหลวที่สุดตั้งแต่ทำกันมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สูญเสียเงินละลายน้ำไปมากมาย โดยผลประโยชน์ไม่ตกถึงมือเกษตรกรอย่างที่คิด ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับโรงสี ผู้ส่งออก ลานตากมัน รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง พรรคพวกของนักการเมือง จึงไม่มีใครยอมเลิกโครงการนี้ เริ่มต้นชื่อก็ผิดแล้ว การรับจำนำนี้ปกติผู้รับจำนำต้องรับจำนำในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด โดยคาดว่าผู้จำนำจะมาไถ่คืน แต่การรับจำนำที่สูงกว่าราคาตลาดก็ไม่น่าจะเรียกว่าการรับจำนำ เพราะไม่มีใครมาไถ่คืนในราคาจำนำที่สูง แล้วเอาไปขายในราคาที่ต่ำในตลาด การตั้งชื่อว่าโครงการรับจำนำจึงเป็นการตั้งชื่อหลอกลวงประชาชนเท่านั้นเอง สินค้าเกษตรทุกตัวราคาจึงถูกกำหนดโดยตลาดโลก รวมทั้งมันสำปะหลัง ซึ่งเราเป็นผู้ส่งออกสำคัญเพียงรายเดียวของโลก เราจึงเป็นผู้รับราคาหรือ price taker ไม่ใช่ผู้กำหนดราคาหรือ price maker นอกจากนั้นสินค้าเกษตรทุกตัวมีปริมาณออกสู่ตลาดโลกตลอดเวลา การกักตุนเพื่อเก็งกำไรไม่สามารถทำได้ หรือการกักตุนของเราก็ไม่ทำให้ราคาตลาดโลกเปลี่ยนแปลง เพราะจะมีผู้ผลิตรายอื่นเสนอขายในตลาดโลกแทนเรา และถ้าเราเก็บไว้นาน สามถึงสี่ เดือน ก็จะมีผลผลิตใหม่ออกมาแทนที่ พอเราจะขายราคาก็จะตกทันที การกักตุนจึงมีแต่ขาดทุน นอกจากมีไว้เพื่อค้าขายปกติ ฟังว่าการใช้เงิน สี่ถึงห้า แสนล้านบาทหมุนเวียนซื้อสินค้าเกษตรมากักตุน ก็เท่ากับคิดจะปั่นราคาสินค้าเกษตรในตลาดโลก หรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าจะ corner the market ตลาดโลกข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ข้าวโพด จึงเป็นไปไม่ได้ คนเคยทำแล้วล้มละลายก็มีมาก ธนาคารกรุงเทพพาณิชการ ที่ล้มก็สืบเนื่องมาจากการพยายามปั่นตลาด โครงการนี้จึงเป็นโครงการทำลายโครงสร้างตลาดข้าวภายในประเทศ โรงสีที่ไม่มีเส้นสายเข้าร่วมโครงการก็ล้มละลายไป เพราะไม่มีข้าวส่งออก ทำให้โรงสีมีน้อยลง โรงสีที่เคยมีการแข่งขันก็กลายเป็นการผูกขาด โดยโรงสีที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เท่านั้น เมื่อรัฐบาลจะขายข้าว ขายมัน ขายยาง โดยรับคำสั่งซื้อแล้วก็จะไม่ส่งออกเอง แต่มอบให้พ่อค้าผู้ส่งออกประมูลไป การประมูลก็ทำหลอกๆ เพราะมีการกำหนดเงื่อนไขคุณสมบัติให้ตรงกับผู้ส่งออกที่รัฐมนตรีกำหนดตัวไว้แล้วแบ่งกำไรกันกิน นี่คือการฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือคอร์รัปชันจากโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรรอบสอง รัฐบาลเสียเงินขาดทุนมากมาย ส่วนเกษตรกรไม่ได้อะไรเลย ขายของได้ในราคาตลาดเท่านั้นเอง ที่ประชาธิปัตย์ทำไว้โดยการประกันรายได้นั้นดีแล้ว จ่ายส่วนต่างระหว่างราคาตลาดกับราคาประกันตรงให้ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนเลย ถ้าชาวนา ผู้ใหญ่บ้าน กำนันจะโกง ก็ยังดีกว่าโรงสีผู้ส่งออกรัฐมนตรีโกง ก็เหมือนหลับตาเห็นครับ ดอกเตอร์โกร่งผู้ล่วงลับพูดเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่บุญทรงจะติดคุก ยิ่งลักษณ์จะหนี มาวันนี้พรรคเพื่อไทยจะเอาเงินแผ่นดินอีก ห้าแสนล้านไปแจกประชาชน อ้างว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ผู้ว่าแบงก์ชาติเตือนแล้ว จะเป็นการบั่นทอนเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศเสียมากกว่า ผลาญไปทีละ ห้าแสนล้าน ไหวหรือครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost